สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องมานะน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ผมนพภูผาครับพ่อนพมาละครับ เว้านัวหัวม่วนคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ คุยกันไป อันดับแรกต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องมานะ บ่คิดบ่ฝันว่า ที่ ที่ทำคลิปออกมาแล้วมีคนชื่นชมมีคนนิยมชมชอบ หลายปานนี้โดยเฉพาะ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าครบ สี่พัน Subscribe นพภูผาจะออกมา ไลฟ์สด ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่อีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาอยู่หม้องใดจำบ่ได้อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ บักหลาน้อยเสียงแหบมหาเสน่ห์มานะน้อยเพชรบ้านแพง ฟีเจอริงกับ ปอยฝ้ายมาลัยพรพี่น้อง ฟีเจอริงกับปอยฝ้ายมาลัยพร <coughs> มื้อนั้นนะครับ เป็นหยังที่สุดยอดมากเสียงคือปกติเสียงน้องนี่ก็สิสุดยอดอยู่แล้วนะ เสียงน้องนี่สิดีอยู่แล้วสิเสียง <coughs> เสียงสูงมาก นะครับ เสียงดีมาก แหบแหบมหาเสน่ห์ปอยฝ้ายมาลัยพรบอกว่า ข้อยได้ลูกชายแล้วพะนะ <laughs> ข้อยได้ลูกชายแล้ว โอ้ เพิ่นมาเพิ่นมาขึ้นเวทีสาวน้อยมื้อนั้น พอดีจังหวะนั้นก็คือน้องกำลังกำลังมาแรงอยู่แล้วแหม น้องมาแรงอยู่แล้วช่วงนั้น แล้วก็น้องร้องเพลงแบบนี้ได้ดีมากๆเลยครับ ไปฟังกันเลยครับพี่น้องไปฟังกันเลยครับดอกกระเจียวลืมทุ่ง
เขาเอิ้น featuring featuring ปอยไฟสองปอยไฟสอง ปอยไฟสอง ถือว่าถือว่าเป็นลูกไส้ลูกไส้ ให้บักลาเกินเลยให้บักลาเกินเลยเออ
ละฝนตกห้อยเดือนสามคอย ฝนตกลิ้นเป็นฝอยผิวย้อยย้อยคอยเดือนสี่ ดอกกระเจียวเริ่มจนจี พ้นปีลีขึ้นสู่ฟ้า ย่ำเดือนห้าตั้งท่าบาน ละคือเห็นดี คือเห็นสาวผู้นั้นที่เคยหักดอกจิ้วเจียว ละเคยได้ห่วมทั้งเที่ยวป่ากะเจียว แต่ข้า นั้น ดอกกระเจียวลืมทุ่ง featuring กันเด้อมื้อนี้
มา เฮ้ยเฮ้ยเอา featuring featuring มานะเพชรบ้านแพงครับฝากไว้ในใจพี่น้อง
ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสามคอยย้อยห้ามดอกคูณคิดฮอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวนาดอนดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนซอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับป่นเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับ โอ้
ยายฝ่ายมีลูกไส้แล้วเด้อบัดนี้ หนีไปบุญเป็นแม่กินนุ่นที่ใส่แล้วน้องบุญหนีไปบุญเป็นแม่กินนุ่นที่ใส่ละน้องบุญหรือแม่คนหรือบุญสมดูโอ้ยสู่คืนยาบุญใส่บ่ยอมเคยมาหรือว่าหน้าบ่ที่เขาเคยเที่ยวดอกกระเจียวไปเหลียวหาเจ้าสีแดงสีขาวก็ใกล้เจ้ามาเกี่ยวยามปวดเที่ยวกระเจียวสดที่เผยก้อยเจ้าอยู่นา
ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียวไม่ดอกกระเจียวบ่เลี้ยวขึ้นบ้านเฮาเลื่อมละบ่หัวหน้าป่าเคยพักเศร้าดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอ้ายยามแลง ขอบคุณครับ ไปท่าแป้งกับแดงต้องผมเลยแบบผมมาซองไปท่าแป้งกับแดงต้องผมเลยแบบผมมาซองเขาทำน้องอย่าลงไปแล้วลืมโศกเอาหลังเอาใจตั้งติดต่อรอให้ยามเดินกายให้หน้าที่เคยเบาค่อยหาเจ้าเห็นเงาจากหน่อยคือกระป๋อมกระดอยถึงเงาเกี่ยวกี่รอทาง
ติดทางแล้วลืมทางที่เคยเที่ยวโอ้ ไม่ดอกกระเจียวลืมทงหน้าเราเลี้ยวเรือไรคนโดดดินย้อยไอ้คอยนำทางลินไหลจะโอ้เจ้าอยู่จังได้เฟซไลน์บ่ทักมา เด้
ไปเวอยู่ใส่น้อน้องไปเวอยู่ใส่น้อน้องไอ้ยังคล้องกับเจ้าคือเก่าว่าเรากระเจียววันไอ้เลี้ยวรักเจ้าซึมเศร้าอยู่ผู้เดียวดอกกระเจียวเลี้ยวหาคนเป็นคู่ ป่านนี้ชมตรูอยู่ใส่เออน้องเออ
สุดยอดสุดยอด
เป็นจั่งใดครับ เสียงบักหล้าน้อย ดอกกระเจียวลืมทุ่ง ฟังไปมีความสุขไป พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีความสุข อีกหลายๆอย่างที่เรายังบ่ได้เอามานำเสนอเนาะ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่กดติดตามที่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจนพภูผา Channel นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นพภูผาในเด้อครับผม จั่งใดก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันก็เป็นอดีตแต่ว่าอดีตนั้นมันก็ยังจำฝังใจและตราตรึงไปตลอดเวลาจนถึงเท่าทุกวันนี้นะครับ ฟังเพลงเมื่อวานมันก็เป็นอดีตไปแล้ว ฟังเพลงสิบเดือนที่แล้วมันก็ยังเป็นอดีตนะครับเนาะ นี่แหละครับ <coughs> เพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งที่ยังเจียระไนยังบ่บ่ครบทุกเหลี่ยมนะครับ ฟ้ามีตาเดี๋ยวอีกบ่โดน อีกบ่โดนนะครับ น้องคงสิสิได้คิดว่าพ่อโจเพิ่นก็สิน่าสิให้เพลงใหม่อยู่แน่นอนนะครับสำหรับเด็กน้อยคนนี้หนุ่มน้อยแห่งภูพานนะครับเนาะจั่งใดก็ตามสู้กันไปสู้กันไปเบิ่งแยงกันไปนะครับเนาะ <coughs> ฟ้ายังมีตาตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างฝนตกได้มันก็เซาตกนะครับตกซุมื้อซุเว็นมันก็บ่ดีนะครับฟ้าเพิ่นมีตาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ต้องเจิดจรัสฉายแสงฉายแววแค่นี้ทุกๆคนที่เฝ้าชมเฝ้าคอยเบิ่งน้องก็มีความสุขอยู่แล้วครับขอให้น้องทำตัวที่ดีเป็นแบบอย่างของสังคมนะครับเนาะอายุยังน้อยสร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมนพภูผาสวัสดีครับ